ที่ตลาดแลงพังโคนนะ มาลองดูว่าเขามี อะไรขายกันบ้างเนาะ ก็จะมีเป็นพวกผลไม้เป็นพวกมงมะม่วงมะม่วง นะน้ำมะม่วงอะไรพวกนี้เนาะ เสื้อผ้าแล้วก็จะมีอะไรขาย เหมือนจะเป็นห่อหมกหรืออะไรสักอย่างนะ โอ้คน
ในไก่ล้วนๆแม่น้องใหม่โซใส่หนังหมูลาบปลาตองปลาสวายมกไก่ป่าไก่สีปีกไก่โบดอ่ามกสมองมกปลาสวายละสามห่อเด้อค่ะเด้อ
คนห้อมล้อมเยอะเลย อ๋อ เป็น โอ้ อืม
มาใหม่ๆเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะห่อใหญ่เนื้อล้วน
นี่ก็มีเป็น
แม่นค่ะ แม่อันนั้นแม่หนู อันนี้หนูเอง
อันอัน
แม่แยกกันก่อนค่ะ กระจายรายได้
อันไหน อันไหนปลาตองครับ
อันนี้ค่ะลาบปลาตองลาบปลาตองกายค่ะห่อใหญ่เนื้อ
จะ
อันนี้อีหยังนี่ลูก
ล้วนเลย อันนี้ลาบปลาตองค่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
ปลาตองสามสิบรวมกันทั้งอ่าทั้งหมดสามสิบค่ะห่อใหญ่ที่สุดในบางคูน
อ๋อ
อันนั้นอันนั้นอีหยังไข่ปลา
อ๋อ
ไข่ปลาค่ะไข่ปลาจีน
อืมขับจีน
มาจากเขื่อนลำปาวอันนี้ไก่เซจี
มันดีบ่ลูก
โอ้
มันค่ะหนูกินแล้ว รับประกัน
หมกปลาซิวอันนี้มีหมกปลาซิว
ผ่านผ่าน คิว ซี แล้วค่ะแม่นค่ะข้างในไก่ล้วนๆเหลือแค่นี้เลยนะคะ
อันนั้นเครื่องในไก่ นะของผมเอา
กินไข่ปลา
แล้วก็ปลาสวายละสามห่อ
อ๋อ
อันนี้มันดีอยู่นะลูก
แม่นค่ะอันนี้มัน
อือหือมีไข่ปลา
อันนี้
คั่วเองเลย
ได้แต่หนู
อันนี้เขาจะแบบนึ่งเนาะไม่ได้เผา
ได้ค่ะ
นี่เขาเอาละ
สามสิบจ้ะ ข้าวเหนียวกับมี่นะคะ
เอาเอาหมูไข่ปลาอันเดียวนะลูก
ได้
อันนี้มีไข่เป็นอะไรบ้างเนี่ยอ๋อหอยอู้แกงหอยหมดแล้ว
มาใหม่ๆเลย หมดแล้ว
เดี๋ยวเราเอาคนสุดท้ายนะรอคิว
ขอบคุณค่ะ
นะห่อละสามสิบบาทอืม
อ่าห่อใหญ่ที่สุดในบางโคนเลย
อ่า
มีร้านเดียวร้านแม่วันห่อหมก
นี่
เจอกันที่ตลาด
เจอกันแล้วเราที่ข้าง
เดี๋ยวอันนี้อันนี้เป็นไก่เหรอ
นี่เป็นลูกค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นไก่
อันนี้มาขายซอยเพิ่นก่อน
นี่เป็นไก่แล้วนี่เป็นหน่อไม้ โอ้ น่าจะเป็นหลายอย่างที่สุดเนาะ
เรียบร้อย
ของของผมเอาเป็นปลาตองอันนึงครับ
ได้ค่ะปลาตอง
นะ ลองไปซิมหน่อย
ห่อใหญ่เลย
<laughs> ห่อใหญ่ๆเลยนี่เขาโชว์ให้ด้วย อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าตลาดแรงเนาะอ๋อ
อ่าตลาดแลงพังโคนโต้รุ่งค่ะ
อ๋อ
นี่เลยค่ะ
โอ้ยเห็นนะใหญ่เฮ้ยเอาเอาหน่อไม้อันนี้เอาหน่อไม้นี่เป็นหมูเหรอ
มาใหม่ๆเลย ได้ ใช่ค่ะหน่อไม้สดใส่หนังหมู
โอเคโอเคเอาเอาเอาหมูด้วยเอาแกะแกะให้หน่อยไหนไหนก็ลูกค้าไปหมดละ
หน่อไม้สดใส่หนังหมู
<laughs> นี
อันนี้เต่รียมรับชม
โอ้อันนี้น่ากินน่ากินแล้วสอง
นี่ค่ะ ยานางเข้มข้นค่ะมาจากตู้เลย
สองอย่างสองอย่างสองอย่างนี่
เข้มข้นเลย
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
หมดแล้วหมดเลย
อ่ะโอเคนะมาถึงก็ จัดไปเลยชุดหนึ่ง เดินต่อนะก็มาเจอเป็นหมูย่างนะ เป็นหมูย่างเป็นร้านอีสานเนาะ แล้วก็จะมีร้าน ไก่ทอดฝั่งนู้นเหมือนจะเป็น อ๋อปากหม้อ บันแซวเนาะ มีข้าวแกงเนาะมีร้านข้าวแกงมี ข้าวเก็บปากหม้อแล้วก็มี โอ้โห ไก่ทอด ตอนนี้แม่ค้าสับ นี่ก็จะเป็นอาหารเวียดนามเนาะปากหม้อบายนิกเอ็มเนาะ มีข้าวเก็บปากหม้อแล้วก็จะมีเป็นข้าวมันไก่ข้าวไก่ทอด นะแล้วก็จะมีเป็น ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวขนุน ข้าวเหนียวมะม่วง มีปิ้งย่างนะครัวขุนพลข้าวเหนียวสิบบาทนะมีขายผัก นะ แล้วมีข้าวเกรียบฝั่งนู้นไส้กรองไส้กรอกแล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นขายผักขายอะไรนะของคุณยายขายมี มะม่วงมะม่วงนะ ข้าวต้มแล้วก็เป็นพวกผักต่างๆแล้วก็มีโรตีเนาะมีไก่ย่างนะฝั่งนู้นก็จะมีเป็นกระเพาะปลาขนมแล้วก็เป็นไข่ปิ้งไข่นึ่ง หอยแครงนะ แล้วก็สลัดโลนะก็ร้าน ปลาหมึก โอ้ปลาหมึกน่ากินมากเลยมีปลานึ่งด้วย แล้วเราก็มาเจอไก่ย่างเจ๊หน่อยนะเป็นไก่ย่างพังโคนนะ เพราะเราอยู่พังโคนก็เรียกไก่ย่างพังโคนนะเออ มีชุดส้มตำสิบบาทมีเป็นพวกปลาทอดนะ เอาไปแกะใส่ข้าวเนี่ยอร่อยมากเลยนะ นี่ <laughs> ก็ไม่มีตัวนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น พวกไก่ทอดแล้วก็จะมี โอ้นี่ไงอันนี้ ไม่รู้อะไรเท่าไหร่เนาะ มีเป็นผักทองเป็น โอ้มีแต่ของกินน่ากินน่ากินนะ มีตะกงตะโก้มีข้าวต้ม อืมก็จะมีเป็นหมูทอดแล้วก็จะมีเป็นโตเกียวนะเป็นร้านโตเกียว โอ้โห อันนี้ร้านเลือดแปลงอ๋อก็มีขายเป็นชุดด้วยนะ แล้วมีร้านน้ำต่างๆเนาะ ฝั่งนู้นก็ เป็นขนมนะ ร้านกาแฟโอเลี้ยง ร้านหมูนะ ต้มหมูนะเจี๊ยบเป็ดพะโล้นะ แล้วก็มีน้ำหวานนะข้าวกงข้าวเกรียบมีปลาเผา เอ้าตลาดเขาใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้เขาจะมีแบบตลาดเปิดท้ายเนาะ โอ้ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องนะ เนี่ยก็จะมีร้านส้มตำไก่ย่าง เป็นตลาดโอ้ตลาดแล้วยาวไปถึงบางนู้นก็ถือว่าตลาดใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อมีร้าน ข้าวขาหมูแล้วก็เป็น มีเป็นแกง เห็ดด้วย แกงเห็ดรวมนะ ขายเป็นกระสอบเลยนะเนี่ยกระสอบละห้าสิบอือหือ นู่นฝั่งนู้น ที่เรา ซื้อแกงเห็ดมาที่เรียบร้อยนะครับจะมาเจอร้านเป็ดตองหลีกนะเป็นร้านเป็ดก้อยขมต้มเนื้ออะไรพวกนี้นะแล้วก็จะมีเป็น อ่าเขาเรียกว่าเป็นพวกหมูสวรรค์มีขายขนมข้าวเหนียวของวงของหวานนะ ผลไม้ก็ในช่วงนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะส้มนะ มีฝรั่ง มีขนมตาลด้วยนะ คู่ละห้าบาทเนาะ มีไข่ต้ม มีของหวานโอ้ร้านตรงนี้เขามีใบตองขายนะพี่น้อง ใบตองกล้วยปิ้งโอ้มีร้านแกงเห็ดสองร้านนี่ก็จะมีอีกร้านหนึ่ง อืม แล้วก็จะมีลาบหมูน้ำตกนะ ก็สุดทางอยู่ตรงนี้นะพี่น้องนะ ขอบคุณที่ตามครับกินให้อ้วนตายครับ